ชาวสิงห์นะคะกำลังจะมีดาวพฤหัสที่โคจรถอยหลังในภพเรือนวินาศนะคะซึ่งกำลังทางดวงดาวก็จะเปลี่ยนจากมหาอุดนะคะแล้วก็ถดถอยลงไปเรื่อยๆนะและไปย้ายภพเรือนในวันที่ 23 ธันวาคม เข้าสู่ภพเรือนลาภะด้วยกำลังที่เป็นประนะเรียกว่ากำลังทางดวงดาวน้อยลงนะคะในจุดนี้จะส่งผลอย่างไรกับชาวสิงห์บ้างไปอัปเดตกันได้หากสนใจเรื่องดวงดาวเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แบ่งเป็น3ส่วนนะคะก็คือส่งผลต่อเรื่องงานอย่างไรนะคะเรื่องเงินและโชคลาภครอบครัวสุขภาพและความรักนะคะสำหรับในเรื่องแรกนะดาวพฤหัสกำลังจะเปลี่ยนแปลงนะคะส่งผลกับเรื่องการงานของชาวสิงห์นะเพราะว่าอาจจากเดิมที่มีกำลังแรงนะก็จะเริ่มถดถอยลงเรื่อยๆนะคะความสำเร็จของชาวสิงห์ก็มาจากเรื่องงานการที่มักจะเป็นเรื่องเก่าเพราะการโคจรถอยหลังก็คือการได้ประโยชน์จากงานที่ถูกพักเอาไว้นะคะเคยเป็นความลับในการลงทุนนะหรือแม้แต่งานที่ทำยังไม่เสร็จนะคะระยะนี้มีได้ที่จะเอากลับมาสานต่อนอกจากนี้ดาวพฤหัสของชาวสิงห์เป็นเจ้าเรือนปุตตะและมรณะนะคะดังนั้นก็ส่งผลสร้างผลกำไรโดดเด่นนะโดยเฉพาะงานการต่างประเทศนะคะงานเบื้องหลังงานที่ทำลับส่วนตัวหรือก่อเกิดเรื่องช่องทางรายได้แบบพิเศษเฉพาะตัวของชาวสิงห์นะคะการใช้ความคิดสร้างสรรค์ระยะนี้นะอาจจะสร้างเงินสร้างทองให้กับชาวสิงห์ได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ความคิดสร้างสรรค์เพราะคำว่าปุตตะนะคะก็คือเรื่องของการแย่งชิงประมูลแข่งขันในเชิงการงานการค้าก็คือความโดดเด่นเหนือคู่แข่งนั่นเองนะคะชาวสิงห์จะสามารถสร้างสรรค์ผลงานที่โดดเด่นและมีรายได้จากการเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะหรือแม้แต่การเป็นที่ปรึกษาเฉพาะทางที่ใช้ความรู้เชิงลึกเรียกว่าอะไรที่เป็นความเชี่ยวชาญศึกษาให้ลึกซึ้งนะคะจะสามารถสร้างเงินสร้างทองให้กับชาวสิงห์แบบไม่น่าเชื่อ ชาวสิงห์นะคะอาจเป็นช่วงเวลาที่สะสางงานการที่ค้างคาได้ดีนะเพราะว่า คำว่ามรณะมันก็คือการปิดจบนะคะเรียกว่าใช้เวลาสมาธิไปกับการปิดจบงานที่ค้างคานะคะปิดจบโปรเจกต์ขนาดใหญ่ที่ยืดเยื้อมานานนะหรือว่าเป็นช่วงตัดสินใจนะคะอะไรที่ไปต่อไม่ได้ก็อาจจะตัดสินใจจบลงแล้วก็มีภารกิจเริ่มต้นเรื่องราวใหม่ๆในระยะนี้ได้เช่นกันอย่างไรก็ตามสิ่งที่ต้องระวังในจังหวะที่ดาวถอยหลังนะคะความสำเร็จระยะนี้นะเป็นไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยทุ่มเทนะคะดาวพฤหัสถอยหลังเข้าสู่ภพลาภะนะคะแต่กำลังจะลดลงนะดังนั้นหลายสิ่งระยะนี้ต้องใช้ความทุ่มเทมากขึ้นนะคะบางอย่างดูเหมือนกำไรน้อยในช่วงแรกแต่สิ่งที่ได้ตอบกลับมาอาจเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงในตอนที่มันสำเร็จนะคะ การขาดความชัดเจนในเรื่องผลประโยชน์กับกลุ่มเพื่อนนะระยะนี้การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเรื่องผลตอบแทนนะคะดังนั้นนะคะการรับงานนะหรือเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์เชิงคนหมู่มากชาวสิงห์ต้องมีสัญญาที่รัดกุมนะคะพูดคุยต่อรองเชิงผลประโยชน์ให้ชัดเจนอย่าไปเหนียมอายในการทวงถามนะไม่อย่างนั้นก็จะเกิดปัญหาในภายหลังระมัดระวังเรื่องความซ่อนเร้นเชิงการงานได้บางครั้งก็คืองานสลับซับซ้อนนะคะความผิดพลาดบางอย่างที่เราหลงลืมหรือแม้แต่เรื่องของ ความลับซ่อนเร้นที่เกี่ยวข้องกับคนรอบตัวก็อาจจะมีปะปนอยู่เพราะว่าดาวไปถอยหลังในภพวินาศนะคะชาวสิงห์ต้องรอบคอบกับหลายสิ่งนะคะบางครั้งไว้วางใจใครมากเกินไปก็อาจจะเป็นผลเสียระยะนี้จึงต้องเป็นช่วงที่เราใช้สติแล้วก็มีความเฉลียวฉลาดในเรื่องของการทันคนด้วยนะคะต่อมาในเรื่องของการเงินนะคะและโชคลาภนะชาวสิงห์มีแนวโน้มได้รับผลตอบแทนทางการลงทุนที่เป็นเชิงระยะยาวได้นะคะเช่นเงินมรดกนะคะได้เงินประกันหรือว่าเงินปันผลจากเรื่องกองทุนผลกำไรจากการขายทรัพย์สินที่ถือครองมานานถือเป็นช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวนะคะแต่มักเป็นเรื่องระยะยาวก็คือลงทุนมาก่อนหน้านี้นะคะ ก่อเกิดการบริหารจัดการหนี้สินที่สำเร็จได้นะไม่ว่าจะเป็นการได้สินเชื่อนะคะจะไปกู้ยืมเงินหรือมีคนเกื้อหนุนเชิงการเงินก็อาจจะได้มาแบบประหลาดใจนะหรือมีการใช้เงินเพื่อสะสางเรื่องภาษีเรื่องธุรกรรมทางการเงิน ได้หนี้สินบางอย่างมาแต่เอาไปปิดจบหนี้สินอย่างอื่นนะเรียกว่าเป็นช่วงที่เกิดการเคลียร์หรือจบลงของภารกิจการเงินได้นะคะ รายได้จากแหล่งเงินทุนที่ลับๆต่างประเทศทางไกลนะคะชาวสิงห์อาจจะหาเงินได้คล่องตัวกับเรื่องการเดินทางนะคะค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่นลับๆนะหรือรายได้เหล่านี้สูงกว่าปกติเพราะว่ามันเป็นเรื่องซ่อนเร้นนะคะที่ชาวสิงห์อาจจะมีเงินแปลกๆผู้สนับสนุนที่ไม่เผยตัวเกิดขึ้นสำหรับสิ่งที่ระมัดระวังควบคู่ไปด้วยนะคะโชคลาภระยะนี้ก็มักจะมีมาพร้อมเงื่อนไขอย่างที่บอกเป็นหนี้สินบ้างนะคะเงินที่ได้เครดิตในแวดวงนะหรือแม้แต่เรื่องของการบริหารการเงินของคนอื่นนะคะระมัดระวังเรื่องการเสี่ยงโชคนะคะการลงทุนระยะสั้นเพราะว่าปุตตะมันก็คือการเสี่ยงโชคลงทุนระยะนี้จึงต้องระวังนะบางท่านไปติดพันเรื่องของการลงทุนระยะสั้นแบบเกินตัวนะคะทำอะไรก็จะหลงไหลติดพันหรืองมงายได้ง่ายนะคะจึงต้องใช้เหตุผลความพอดีทางสายกลางในระยะนี้ด้วยนะคะ ก่อเกิดความรั่วไหลทางการเงินอย่างต่อเนื่องนะเรียกว่าบางทีก็รั่วไหลกับเรื่องบุตรหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะคะการได้เงินก้อนมาก็มักจะเก็บไว้ไม่ค่อยอยู่นะเพราะว่ารายจ่ายเชิงลับก็เยอะด้วยรายจ่ายประเภทอุปการะส่งเสียเลี้ยงดูบางท่านก็คือเรื่องสัตว์เลี้ยงนะคะหรือบางท่านก็เป็นเรื่อง งานอดิเรกสิ่งที่ผูกพันทางใจก็ทำให้ชาวสิงห์จ่ายเงินเพื่อสิ่งเหล่านี้อย่างต่อเนื่องสำหรับในประเด็นต่อมานะคะก็คือเรื่องครอบครัวและสุขภาพนะดาวพฤหัสของชาวสิงห์มาจากเรื่องมรณะและปุตตะนะคะเป็นช่วงที่บุตรหลานของบางท่านเดินทางไกลได้นะด้วยเรื่องการเรียนการศึกษานะคะหรือติดต่อคนต่างวัยเชิงทางไกลเพื่อการคบหาความสัมพันธ์ได้นอกจากนี้นะคะมรณะก็หมายถึงเรื่องราวการเจ็บป่วยนะคะโรคภัยไข้เจ็บ ก็ระวังโรคซ่อนเร้นเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยถือว่าไปถอยหลังในภพเรือนวินาศนะเรื่องราวต่างๆมักจะเจอแบบสลับซับซ้อนนะคะบางครั้งเป็นโรคที่เกิดจากพฤติกรรมซ้ำๆเดิมๆพบเจอสิ่งที่ยึดเหนี่ยวเชิงจิตใจได้ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมความชอบนะคะมีลักษณะการปลีกวิเวกสันโดษเรื่องราวส่วนตัวหรือกิจกรรมพิเศษที่ทำแล้วรู้สึกสบายอกสบายใจไม่ว่าจะเป็น งานเสริมนะคะการใช้สมาธิเพื่อทำอะไรบางอย่างการปฏิบัติธรรมหรือแม้แต่พื้นที่ส่วนตัวที่ชาวสิงห์สร้างขึ้นนะเพื่อพักผ่อนหย่อนใจพักฟื้นต่างๆสำหรับสิ่งที่ต้องระวังก็คือความกังวลนะเพราะบางครั้งก็จะกังวลเรื่องบุตรหลานบริวารคิดถึงห่วงใยลักษณะนี้ลูกหลานก้าวหน้านะคะแต่ใช้เงินเยอะนะก็เป็นความหมายแฝงด้วยก็คือได้ทั้งความก้าวหน้าของบุตรหลานแต่มาพร้อมกับรายจ่ายที่มากความเครียดจากการทำงานนะคะก็ส่งผลต่อสุขภาพจิตได้นะเช่นความเหนื่อยล้าเบื่อเซ็งนะคะท้อแท้หรือว่ารู้สึกทำดีไม่ได้ดีระยะนี้เพราะว่าดาวไปถอยหลังอยู่ในภพเรือนความลับซ่อนเร้นชีวิตจึงเหมือนถูกนำไปไว้ในจุดที่ไม่ค่อยสำคัญนะคะทำอะไรก็ไม่ค่อยโดดเด่นหรือว่าอยู่ในสภาวะปิดทองหลังพระนั่นเองสำหรับในส่วนของความรักความสัมพันธ์นะความสัมพันธ์เชิงย้อนกลับก็ส่งผลด้วยนะไม่ว่าจะเป็นการ return นะคะมีความสัมพันธ์ที่สลับซับซ้อนสถานะไม่ชัดเจนหรือจะเป็นความรักเชิงไม่หวังผลตอบแทนใดๆก็ได้นะซึ่งเหล่านี้เป็นรูปแบบความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในระยะนี้ได้มีโชคดีนะคะจากความสัมพันธ์ประเภทเพื่อนฝูงบางท่านเนี่ยมีเพื่อนคอย support นะคะอาจมีจำนวนไม่เยอะนะแต่ก็พึ่งพาได้ยามที่เราเดือดร้อนหรือเวลาที่เราต้องการตัวช่วยนะคะก็มักจะมีคนเกื้อหนุนสนับสนุนแบบที่ชาวสิงห์เองก็คิดไม่ถึงนะคะก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ชาวสิงห์นะคะเกิดความปลงในชีวิตได้นะเช่นการจบลงนะคะการสิ้นสุดการพบปะแล้วจากลานะซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเป็นความผันผวนเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นทั้งเรื่องมรณะนะคะก็คือการสุดทางการจบวาระแล้วก็เป็นทั้งปุตตะก็คือการเริ่มต้นใหม่ดังนั้นในความหมายที่เขาถอยหลังนะคะบางครั้งมันก็จะมีเหตุการณ์ปะปนอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสังคมการงานคนรอบตัวมีพบเจอมีจากลามีเปลี่ยนแปลงนะคะทำให้ชาวสิงห์ก็จะได้ เรียนรู้เรื่องของสัจธรรมนะคะได้เห็นเหตุการณ์ต่างๆในลักษณะเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปอยู่บ่อยๆสำหรับดาวพฤหัสของชาวสิงห์นะคะเป็นทั้งความหมายที่ดีนะก็คือปุตตะนะคะไม่ว่าจะเป็นโชคดีโชคเฮงโอกาสบางครั้งมาแบบคาดไม่ถึงนะคะแต่ก็จะเป็นความหมายเชิงมรณะด้วยนะดังนั้นในความที่คำว่ามรณะเป็นทั้งเรื่องดีและเรื่องที่เป็นความเปลี่ยนแปลงนะคะเมื่อดาวพฤหัสผิดปกติชาวสิงห์ก็จึงมีทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่ต้องระวังดังที่แจ้งไว้นะคะดาวพฤหัสจะย้ายภพเรือน 23 ธันวาคมเข้าสู่ภพเรือนลาภะของชาวสิงห์อีกครั้งหนึ่งนะคะด้วยกำลังทางดวงดาวที่ลดลงก็คือเป็นประนะดังนั้นจะส่งผลรูปแบบไหนกับชาวสิงห์อย่างต่อเนื่องนะคะก็สามารถติดตามได้ในคลิปต่อๆไปนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวสิงห์นะคะกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ